สวัสดีครับคนไทยเล่นพิคเคิลบอล วันนี้ผมจะมาขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ป้องกันดวงตา นั่นก็ได้แก่แว่นตาที่ใช้ในการเล่นพิคเคิลบอล เหตุผลที่ผมอยากจะมาพูด ในหัวข้อนี้ก็คือเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับแว่นตาพวกนี้เลยนะไม่มีใครมาเป็นสปอนเซอร์ให้เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าในทุกวันนี้เนี่ยผู้เล่นมีความหลากหลายมากขึ้นมีทั้งผู้เล่นที่คล่องผู้เล่นที่ไม่คล่องอาจจะมีตีผิดตีพลาดรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเช่นไม้พิคเคิลบอลในยุคปัจจุบันก็มีไม้ที่หลากหลายมากขึ้นไม้ที่มันทรงพลังไม้ที่เรียกว่าเป็น ไม้ power hot paddle อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับซึ่งก็ส่งผลให้ลูกที่พุ่งออกมาเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากขึ้นโอกาสที่มันจะกระทบเข้ากับดวงตาของเราซึ่งเป็นจุดที่บอบบางมากๆก็เป็นไปได้นะฮะเมื่อมันกระทบกับดวงตามันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากๆหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงส่วนตัวแล้วผมโดนเข้ากับตัวผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆนั้นผมเคยโดนลูกบอลแค่กระเด้งจากขอบไม้เข้าดวงตาเนี่ยมันเจ็บปวดมากมายนะฮะแล้วก็ ต้องใช้น้ำแข็งประคบอยู่นานเราก็เข็ดเลยหลังจากนั้นผมไม่เคยเลยที่จะ เล่นพิคเคิลบอลแล้วไม่ใส่แว่นเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันคืออยากจะให้ทุกคนได้ระวังในจุดนี้นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็หาแว่น มาป้องกันอาจจะเป็นแว่นกันแดดก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ป้องกันดวงตาของเราไว้ผมมี รูปเยอะแยะมากมาย อาจจะ นำมาแสดงให้ดูได้ไม่มากนักเพราะบางรูปมันดูแล้ว มากเกินไปบางคนอาจจะรับไม่ได้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ระวังแล้วก็ป้องกันตัวเอง อันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับ ดวงตาถ้ามันบาดเจ็บหรือมันสูญเสียการมองเห็นไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มกันเลยกับการเล่นกีฬา ในส่วนของ สนามที่เมืองไทยนะฮะ ก็เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นสนามที่อยู่ในร่ม มีหลังคาเป็นสนามภายในอาคารซะส่วนใหญ่ ดังนั้นแว่นที่จะใช้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นแว่นที่เป็นแว่นใสๆ หรือถ้าจะให้ดีลักษณะ แว่นที่ผมใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นแว่นใส แต่ว่าเมื่อโดนแดดมันก็จะเปลี่ยน เป็นแว่นกันแดดไปในตัว ถ้าเรา สามารถหาแบบนี้มาใช้ได้ มันก็ใช้อันเดียว เราจะใช้กลางแดดก็ได้ หรือเราจะใช้ในร่มก็ได้นะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา สายตาสั้น สายตายาว แว่นบางอันที่เราซื้อมา มันก็จะมีเป็นเหมือนเป็นเลนส์เล็กๆ เอามาใส่ข้างใน เราสามารถไปตัดแว่นที่ถูกต้องตาม สายตาของเราอ่ะ มันเป็นอินเสิร์ตอยู่ข้างใน แปะเอาไว้นะฮะ เราก็สามารถใช้เล่นกีฬาได้ แล้วก็สามารถอ่านหนังสือ หรือว่าใช้มองได้เหมือนแว่นสายตาของเรา รวมๆแล้วก็คือ อยากจะให้ทุกคนได้ลองพิจารณาจุดนี้ แล้วก็ ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ ประสบการณ์การเล่นพิคเคิลบอลของผม ผมโดนลูกบอลพุ่งเข้าใส่หน้าหลายครั้งเหลือเกินนะฮะ แล้วก็แว่นอันนี้แหละที่ ช่วยเอาไว้ได้ มาไม่ต่ำกว่า 2 หรือ 3 ครั้งครับ พิจารณาแล้วก็ลองไปหามาใช้กันดู ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จะได้เล่นพิคเคิลบอลกันอย่างมีความสุข และปลอดภัย สวัสดีครับ